สี่หก สี่ศูนย์สี่หกเชิญค่ะ
จะใจร้อน
ขอเชิญคุณลูกค้า สี่ศูนย์สี่หก สี่ศูนย์สี่หกเชิญค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายแล้ว
อีกห้าคิวนะ เร็วๆนะ
ถือให้หน่อยถือให้หน่อยหนูไม่เป็นคนใจร้อน
เดี๋ยวฝนจะตก
หนูไม่หนูไม่ได้เป็นคนใจร้อน
เอารถเต้ยไปเก็บไกลไหม ไกลอยู่ค่ะ
เก้าหมื่น
หนูไม่ได้เป็นคนใจร้อนแม่กล่องนี้มันดูหนักๆนะกล่องแน่ดูหนักๆ
ตัวนี้ของบอมกลิ่นนะนะครับเปิดให้ดู
เฮ้ยสองหนึ่งสองกล่องเนี่ยหนักมากแม่กล่องเดียวสองกล่องเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไร
เก็บตังค์ไว้ซื้อของเดียวที่เหลือเอาเข้าบัญชี
แกะเลยได้ไหมแม่ อยากแกะเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ
ไม่จะแกะเลย
Secret นะเอา secret นะ
อยากจะสีเขียว
เอา secret นะ
เอาอะไร เอานี้เหรอ ไหนโชว์สิ
เอาที่พ่อชอบ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ขอเชิญคุณลูกค้า สี่ศูนย์สี่เจ็ด สี่ศูนย์สี่เจ็ดเชิญค่ะ
สี่เจ็ดแล้ว
แล้วแล้วเท่าไหร่
ขอเชิญคุณลูกค้าสี่ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่เจ็ด เชิญ
อันนี้ทอนใครนี่ทอนคุณแม่หรือว่าทอนลูกสาว
แถมของให้น้องด้วยนะ
ได้เดี๋ยวหาแถมกุญแจ
หาของแถมให้น้องหน่อย
แล้วขอแกะเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ได้ได้แกะเลยนะ
พ่ออยู่ไหนอะ
เอาว่าอย่างออกวิออกอันนึง
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ต๊อกเลือกเสร็จก่อน
ใช่ไหม ใช่เนาะ มีห้าใช่ไหมพี่ใช่ใช่
เราจะฉีกเลยนะ อยากพ่อแม่ซื้อแม่ไม่ซื้อ
ต้องเอาหนักๆใช่เรา
ขอเชิญคุณลูกค้าสี่ศูนย์สี่
แม่ขอแกะเลยนะ
ถ้า
เจ็ด
ยัง
เบามันจะไว
สี่ศูนย์สี่เจ็ดเชิญ
แกะเลย
ถ้าเบามันจะ
ค่ะขอเชิญคุณลูกค้าสี่ศูนย์สี่เจ็ด
พ่อขอแกะเลยนะ พ่อ
สี่ศูนย์สี่เจ็ด
แกะเลยนะ
เชิญค่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวให้พี่ต๊อกเลือกเสร็จก่อน
เร็วเร็วเรียกแกะเลยใจร้อน
อันนี้แปดร้อยนะ
เอานี่เลยเหรอ
สอง
แกะเลย
นี่ร้านนี้ดีน่ารักมากแถมของด้วย มา
แกะไม่
มันจะมีแบบว่า
เอาอย่าพึ่ง
นี่อันนี้ใส่หลังเคสโทรศัพท์ทำเป็นแบบว่าสายห้อยไว้จับได้ อันนี้น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วมั้ง อันอ่าอันนี้ตั้งใจเอามาแถม
อ๋อ
ตั้งใจเอามาแถมลูกค้า
แถมคนละสองอันใช่ไหม
โบราณ
อันนี้
แต่โบราณ ได้ค่ะลูกสาวเอาลูกเอาลูกสาวเลือกเร็วอะคิดว่ายังไม่ได้
แกะเลยนะ
คิดว่ายังไม่ได้
นางเป็นคนเร็วๆไม่ล่ำไร
เร็วมาก
ก็ถ้าเร็วเดี๋ยวแม่ก็ว่า
ใส่ถุงไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนนะเราอยากได้เราอยากได้ทุกตัว
อ่าเนี่ยมาของเราเราก็แค่เอาอันนี้ออกแล้วก็ของก็ได้
พี่ต้องมาดูกับน้องหน่อยค่ะ
เฮ้ยแต่เราเอาอันอื่นก็ได้นะเผื่ออยากได้อันอื่น
เออวางไปหนึ่งนะ
เพราะว่าเรามีอันนี้อยู่แล้ว
เอามันไม่มีการ์ดเหรอ
มีค่ะ
อ๋อมี
มาดูหน่อย
อยากได้ทุกตัวเลย
พอแล้ว
ตัวอะไรนะ
เราอยากได้ไหน
ถ้าอยากได้ที่สุดคือหมูแล้วก็แกะ แล้วก็กระต่ายก็ได้
หนึ่งสองฮึบกิ้งไหมกิ้งไหมวิ่งตากิ้ง
ตากิ้ ตากิ้งซ้ายขวา
ไอ้ตากิ้งด้วย
ไม่อยากได้อ่ะ
ไม่อยากได้ตากิ้งซ้ายขวา ในที่สุดก็ได้นี้แหละ
เออถึงแม่เอาก็
ก็แกะเลย
มา
อยากแกะเลย
เลยเหรอ
มาแพ้ใส่ถุงให้ลูกสาว
อยากได้เนี้ย มีข้าวต่าง
แกะเลยแกะเลย
ขอเชิญคุณลูกค้า C ศูนย์สี่เจ็ด C ศูนย์สี่เจ็ดเชิญค่ะขอเชิญคุณลูกค้า
ฮึบฮึบ
C ศูนย์สี่เจ็ด C ศูนย์สี่เจ็ด เชิญค่ะ C ศูนย์สี่เจ็ด ไม่แสดงตนขออนุญาตเรียกคิวถัดไปนะคะ
อ่ะ
อยากได้อะไร
เขียวหูกระต่ายอ่ะ
นะคะดูหน่อย
เงียบเลย
ตื่นเต้น
โอ้ โห
อุ้ย
ขอเชิญคุณลูกค้า
หูอะไรอุ้ยดูหูกระต่าย
เชิญค่ะ ขอเชิญคุณลูกค้า B ศูนย์เก้าห้า
สีชมพูนะ
B ศูนย์เก้าห้า เชิญค่ะ
ไม่ชอบสีชมพู
ขอเชิญคุณลูกค้า
เอาเหรอ
C ศูนย์สี่แปด C ศูนย์สี่แปดเชิญค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ขอเชิญคุณลูกค้า C ศูนย์สี่แปด
ตายแล้ว
ใส่เสื้อเขียวไงชอบเสื้อสีเขียว โอ้ยแต่อันนี้น่ารักนะ
อันนี้ของลูกสาวก่อน
นี่ก็
ไม่ใช่เดี๋ยวแม่ใช้เอง
ไม่ชอบเหรออุ้ยเป็นเป็นหมูกระต่ายเลยนะ
เออ
อยากได้สีเขียวมากกว่านะ
เดี๋ยวค่อยมาจุ่มใหม่
แม่
เอามาจุ่มใหม่
ที่บ้านนะมีแต่ตากดกับตากิ้งสามร้อยหกสิบองศา
เอาใส่ไหมคะ
เฮ้ย
บอกแล้วมันต้องหนักหนัก
หนัก
หนักแต่หยิบผิด <laughs> ผิดสีใช่ไหม
มอลลี่
แม่รู้สึกว่าเราจะมีครบทุกทุกอันแล้วนะ มันวิ่งเนี่ย
เฮ้ยกี่คิวเดี๋ยวยังไม่ได้ทานใช่ไหมครับเนี่ย
วีสาม เอ้ยอันนี้วีสาม วีสี่
ยังไม่ได้ทานเนาะ
ยังค่ะ จริงๆแม่อยากจุ่มอันนี้นะ
เออแม่ก็สูงสิ
ไม่
ไหนแม่
ใครห้ามอ่ะ
แม่มีอยู่บ้านสองตัวอีก
แม่อยากได้สุ่มอะไร
ราคาดีใช่ไหมล่ะ
แม่อยากได้กระตุย
เออก็สูงดีมาก
มีแต่คนบอกว่าอยากได้กระต่ายแต่หนูไม่ชอบอ่ะ
เอามา เป๋าตัง เป๋าตัง
เราไม่ชอบสีชมพูไง
เออแม่น่ะชอบกระต่ายแม่อยากได้
<laughs> เราไม่ชอบสีชมพูพี่ทันรู้ว่าเราจะชอบตัวไหน
ไดโนเสาร์ กับหมู
<laughs> มันมีเขียวอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ มีเขียวอยู่ตัวเดียว
เฮ้ยอันนี้มาใหม่
องตองคือตัวนั้นเลยเหรอตัวโชว์เลยเหรอ
เหรอตัวโชว์เลยเหรอ
นี่เอานี้ไปเลย
ตัวโชว์เลยไม่ใช่สิ
อ๋อนั่นมันเป็นค่ายเดียวกับ baby
อันนี้ โดนใจเราแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไดโนเสาร์เขียว secret อะ
ราคาดีมาก ราคาช่วงนี้ดีมาก
ลดให้นะลดแลกแจกแถม
ดูได้สับปะรดไปใช่ไหม
อ๋อ นี่หนูได้สับปะรดใช่ไหม
อันนี้เหรอหรือว่าอันนี้ อันนี้อ๋อ
หนูอยากได้ทุกอันยกเว้น สับปะรดแล้วก็มะพร้าวแล้วก็ลูกพลับแล้วก็
ต้องพูดว่าอยากได้ secret อย่าไปพูดว่าไม่อยากได้อะไร
มือจะได้
อยากได้ secret จบ
อยากได้ยกเว้นยกเว้นแปดตัว <laughs> ยกเว้นแปดตัว
เนี่ยแม่อยากสุ่มอีกรอบอยากแก้มืออยากแก้ตัวค่ะ
ไม่ยกเว้น secret
ไม่แก้แล้วเก็บตังค์ไว้แล้ว
อยากแก้ตัว โอ้ยอยากได้อยากอยากได้ศาสตราจารย์นะ